สวัสดีค่ะข่าวเหนียวที่อยู่ตรงนี้ค่ะเป็นข้าวเหนียวนาห้าเก้าเบอร์สิบแปดนะคะเดี๋ยวพาไปชมกันในแปลงค่ะเมื่อนี้มาอัปเดตข่าวเหนียวนาห้าเก้าเบอร์สิบแปดให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันค่ะเป็นข้าวเหนียวนาปีต้นเตี้ยที่กําลังมาแรงที่สุดในตอนนี้ค่ะและเป็นที่นิยมที่สุดในตอนนี้ค่ะไปชมกันเลยค่ะไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะมาพบกันกับสาวมุกกี้นะคะผู้สาวบ้านนาค่ะพามาชมขาเข่าเหนียวนานหาเก้าเบอร์สิปดค่ะเป็นข้าวเหนียวนาปีต้นเตีย้ยที่กําลังมาแรงที่สุดในตอนนี้ค่ะแปลงตรงนี้ค่ะเป็นแปลงพื้นที่มเมล็ดท่านนะคะเฮ้าดําเป็นแปลงมเมล็ดท่านค่ะความห่างของการดําแปลงมเมล็ดท่านนี่ค่ะดําประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเซนติเมตรนะคะในการดำแต่ละกอค่ะความห่างของกอเพิ่นเนาะแล้วกะ็ขวาคอีของการดำห้างในแต่ละกอนะคะเฮ็ดให้เพิ่นได้ตากเกสรได้เต็มที่ค่ะเขาเพื่อนจะบอกค่อยเป็นโรคนะคะ,มะเมล็ดเต็มจนสุดร่วงนะคะบอกค่อยมีมเมล็ดหลีบเนาะคะ่ะนี่ค่ะข้าวเหนียวนาห้าเก้าเบอร์สิบแปดค่ะร่วงดกร่วงใ่ค่ะ เป็นเขาที่ให้ผลผลิตร้ายที่สุดในตอนนี้ในบรรดาเขาเหนียวต้นเตี้ยค่ะตอนนี้ไก่เวลาจะได้เก็บเกีเก่ยวเต็มที่แล้วเด้ะค่ะข้าวเหนียวนาน59เบอร์18นะคะงามเป็นข้าวที่ให้ผลผลิตเยอะมากๆเลยนะคะเดี๋ยวผ้าชมร่วงในแปลงไปเรื่อยๆนะคะหละกักกาเดียวสิวาจาจยให้ฟังค่ะ ว่าข้าวเหนียวนาห59เบอร์18เพื่อนมีลักษณะเด่นลักษณะประจำพันธุ์จังไดเนาะคะ่ะข้าวเหนียวนาห59เบอร์18นะคะเพื่อนเป็นข้าวเหนียวที่แตกกอได้ดีค่ะเบื้องจากลักษณะกอที่เพื่อนแตกออกมานะคะตรงนี้ค่ะปักดำแค่สองถึงสามต้นนะคะแต่ว่าเพื่อนสามารถแตกกอตรงนี้ได้ค่ะแตกกอได้ประมาณเกือบ40 30กว่า ลำต้นตอกอเลยนะคะตรงนี้ค่ะเป็นข้าวเหนียวที่แตกกอได้ดีมากๆนะคะในแต่ละห่วงของเพื่อนนี่ค่ะนี่ค่ะในแต่ละล่วงของเพื่อนแต่ละก่อของเพื่อนนี้นะคะเพื่อนก็จะไหพผนผลิตอยู่ประมาณนี้เลยค่ะเบิ่งเอาเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องแต่ละล่วงของเพื่อนนี่เป็นข้าวที่รวงดกรวงเยอะมากนะคะสําหรับขา้าวเหนียวนานหากานี่ค่ะนาน่ากาเบอร์สิบแปด ให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกันเนาะค่ะสำหรับแตงเมล็ดพันธุ์ค่ะในแต่ละกอของเพื่อนนี่เนาะค่ะหนึ่งกอสามารถแตกกอได้เยอะมากๆเลยค่ะสำหรับข้าวเหนียวนานหาเกาเบอร์สิบแปดนะคะในแต่ละก่อของเพื่อนนี่เด้อค่ะอันนี้กอเดียวเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องให้เบิองค่ะข้าวหนึ่งกอนะคะนี่ ข้าวหนึ่งกอค่ะสามารถแตกกอได้เกือบสี่เป็นเป็นสี่สิบลำต้นต่อกอ่อนนี่ค่ะกอหนึ่งของเพิ่นเด้อค่ะห่วงในกอหนึ่งถือว่าเป็นข่าวที่แตกกอได้ดีนะคะสำหรับข้าวเหนียวนานิกาเก่าเบอร์สิบแปดค่ะเพิ่งห่วงเพิ่นเด้อค่ะนี่พอแม่พี่น้องแตกกอและลำกอแข็งแรงนะคะนี่ค่ะลำกอเพิ่นแข็งแรง ถึงร่มห้าหยุจะมากค่ะกับบ่อร่มนะคะหลังกับเพิ่นจะมีความสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรเท่านั้นค่ะในก่อนหนึ่งเพิ่นนี้เนาะค่ะอู้หูสะอ่อนพักสะอ่อนลายสำหรับหนึ่งกอนะคะมีหนึ่งก่อด้วยค่ะพรมยิปปองข้าวหนึ่งก่อ ปุ่มหมักไง่ด้ค่ะมีแตก่อใหญ่ใหญ่ได้ค่ะพอแม่พ่นองเบิองเอาด้วยคันโมเมนต์เบาเอาได้นะคะเบิ้งอันนี้หนึ่งกอนะคะหนึ่งกอสามารถแตกได้ขนาดนี้เลยค่ะนี่ค่ะหนึ่งกอของเพิ่นนี่ค่ะในแต่ละก่อหนึ่งกอนี่ค่ะแห้งดำห้างแห้งแตกแห้งแตกง่ายค่ะดำซ้ำสามซีต้นค่ะตรงนี้ดำซ้ำซีต้นเบิองเอาด้วยค่ะเพื่อน แตกก่อไงก่อนนี้คุณะคะ่ะไม่ได้ก่อใหญ่ๆได้ค่ะนะคะการแตกกอของเขาแตกกอได้ดีมากๆจ้ะข้าวเหนียวนานห้าเก้าเบอร์สิบแปดนะคะเรื่องนี้ค่ะหนึ่งก่ยวสินบให้เบิ้งนะคะในแต่ละก่อของเพิ่นนะคะเพื่อนแตกก่อได้ดีมากๆหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนี่นะคะ ิบเอ็ดสิบสองสิบสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่ิบเอ็ดยสิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยิบห้ายี่ิบหกยิบเจ็ดยสิบแปดยิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกว่ายังบอกว่าสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สิบสองสี่สิบสอง ต้นตอกอค่ะเบองเอาเดอค่ะบัตรที่อีพ่อแม่พี่น้องโอ้นี่ค่ะในแต่ละลวงในแต่ละห่วงของเขานานหาเก่าเบอร์สิบแปดลักษณะการแตกกอแตกกอดีมากๆอันนี้เพิ่นเป็นหน้าตีนบ้านเด้อค่ะแห้งดำห้างเขาแห้งแตกกอได้ดีค่ะเขา,าเป็นโรคพรอมค่ะการคอดีของการดำห้างของเฮานะคะสําหรับเมื่อนี้ก็ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อค่ะกะมาอัปเดต ข้าวสารฝากไกาาว้อีกหนึ่งสายพันธุ์ค่ะข้าวเหนียวนานห้าเก้าเบอร์สิบแปดนะคะข้าวเหนียวหน้าปีต้นเตียที่กําลังมาแรงอีกหนึ่งสายพันธุ์ค่ะเป็นข้าวเหนียวที่หายผลผลิตร้ายนะคะเวลาหงกัจะมีความหอมอ่อนนุ่มค่ะสรับเบอรนี่ก็ขอ,ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะมีแต่ห่วงเด้อปะ